ครับทุกคนครับ
มันจะเป็นมันต้องช่วยกันนะคะ ก็คือโรงเรียนไหนที่ยึดคริสตัลตัวนี้ อันนี้ได้จะได้ของรางวัลทั้งโรงเรียนนะ
โอเคครับ
โอเค ไปเลยค่ะ เริ่มได้เลย
ยึดเลยใช่ไหมครับ
ไปตีที่หินอ่ะ
อุ้ยเปิดตัวต่อไปครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนายกไอคนนี้ไม่อยู่แล้วเนี่ยผมนำเขาไม่อยู่แล้ว
เปิดครับ เปิดครับ
นายก
เปิดครับ ไปครับไปครับไปยึกเพกไปยึกเพก
ช่างไฟได้นะ
ใส่เสื้อโรงเรียน
ผมไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเลยอะ
ช่างกลตอนนี้ช่างกล
เฮ้ยเอา ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบนะเราอ่ะ
ช่างยนต์ได้ของอยู่นะตอนนี้ช่างยนต์
เอื้อเป็นอะไรวะเนี่ย
เรา แต่มันไม่ทันเราเปล่าดูเพื่อนหินดิ ยังเป็นของเรายังเป็นของเราตีคนตีคนตีคนอย่าให้เขาตีหินเรา
ก็หินตีหินครับไม่ใช่ตีคน
มาดิครับ
เราต้องรักษาหินเราอะเราก็ต้องตีคนไม่ให้คน
โอ้ยเหี้ย
กระตือครับ กระตือครับ กระตือครับ
มันตียังไงวะ
ตีครับ
ต่อยเลยต่อย
ตีครับ
คนนะแก๊งสี่
ตีครับ
แล้วต่อแก๊งอะไรครับเนี่ย
ครับ
ช่างยนต์สองช่างยนต์สอง
สวัสดีครับ เอื้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย
ช่างก่อได้ช่างก่อได้ช่างก่อได้
นี่ มาลี
แต่เจอลายนะเราอ่ะ
อุ้ยนวงนวง
เฮ้ยมันมีบอกมีคนจะลุมช่างยนต์เว้ยมันมีคนบอกว่าจะลุมช่างยนต์เว้ย
ตีหิน
ยาช่างยนต์ยา
มาดิมาดิสวัสดีครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอ้ยอะไร ปากกาโดอ่ะ ดูดิไม่เอาไม่เลิกไม่เอาไม่พัก
อย่าสนาม อย่าสนามลุง
กูเหลือที่หนึ่งกูเหลือที่หนึ่งเอาไปเรียบร้อย
มันไหนจักมันไหนจัก ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
มันต่อยกูแล้ว
อ้
วหน่วย
เก่งเหรอล่วงเลย
ว้าว
นี่ไงล่วงไปดิโง่
เออก็ล่วงเหมือนกันไอ้โง่
โอ้ย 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 เอื้อ จกจกจก จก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  อุ้ยก็ครับ
เฮ้ย
โอ้โหสวยครับ อุ้ย เอ้ย
โอ้ยกูโดนสนามอีกแล้ว
มาปากกราบมาปากกราบ อุ้ย
สวยน้อง
เอ้ย เออ
โง่จัด
เอ้าทำไมล่วงอ่ะทำไมล่วงอ่ะโหล
ทั้งเกาะมีอะไรเก่งมาก
โทษครับโทษโทษโทษ
ไม่เก่งครับ
โทษครับมันต้องเล่นนะครับ
กูเจ๊ขบของกูโหลเจ๊ขบของกูกูจอมเจ๊ขอบ
โง่
อู้บับบับกูบับกู โดนบับแรกเลยครับ
ใครบัฟไป
อะไรนะครับ
ใครบัฟไป
ช่างกลนะครับ ผมยังไม่ได้ด่าใครเลย
อย่างแซ่บอะ
โอ้สาพูดเพราะๆนะครับ
ไม่ได้ทำเลยพี่อยู่แม่งก็บัฟเฉยเลย
ใช่
ไม่ต้องมีต่ำไม่ต้องมีต่ำ
นี่กูสอนตีบ่
เอาไว้ขำ
สอนตีไหมโหลร้องดังๆไม่ตายวะ
อุ้ยบอกครับบอกครับจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ในปากนี่หว่า
พี่กิกกี้พี่กิกกี้พี่กิกกี้
อุ้ย
เออจุดเกิดเฮ้ยเฮ้ยจุดเกิดเฮ้ย
เอาที่ตัวเองต่อยอะครับ เจอชอบด้วย สวยครับ มาดิมาดิมาดิครับ เอื้อ เอื้อ เอื้อ
ไม่ร้องอีก มาดิ
มาดิมาดิ
หนึ่งมาดิ
มาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอเหรียญใช่มึงว่าเพื่อน
สวยสวยสวย
กระจอก
โนเนียโนเนียบ้านงานโนเนียบ้านงาน
โนเนียโซเฟีย
ล้างแค้นเว้ยล้างแค้นเว้ย
ล้างแค้นเหรอล้างแค้นเหรอพี่ล้างแค้นเหรอพี่
โอ้โห
อุ้ยกระเด็นเลย
บากะ
โอ้โหกี่คนเนี่ย
เฮ้ยเชียร์กูด้วย
ยังไม่ตายเว้ยยังไม่ตาย
ยังไม่ตายเหรอยัง
เอาต่อเอาต่อ
ยังไม่ตายเลย
เอาต่อเอาต่อเอาต่อครับต่อครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ครับ เรียบสามครับเอาเลยครับอุ้ยต้นสวนอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงเขาคนตีน
พี่เล่ทำอะไร
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้จ้าอู้บ้าปัก
โอ้เจ็บหนัก
อุ้ยมาปัก
โอ้ยไม้ผูล้วน
ไปต่อสวยสวย
ไม่สวยนะรอโทษทีไม่สวยรอ
เหม็นกินปูนมา
ว้ายว้ายอิงซีกับอุ้ยหามาดิ
มาดิมาดิเหม็นสาบปูนว่ะเหม็นสาบปูนว่ะ
มึงก็ไปปิดจมูกกี้
ทำไมใครนั่งผสมปูนข้างๆเหรอ
เอ้ยเอออันนี้คณะมาสปูละครั้งละครับมาดิมาดิ
เออ
ลมไปหลังลมไปหลัง
พี่โอมต่อยผมมา
ตัวครับสวยสวยครับสวยครับ
รวมเด็กกระจอก
เฮ้ยอย่าเอาช่างกอช่างกอ
พี่อย่าให้ผมดิโอ้ได้เดี๋ยวผมลุกมา
มาเลยครับอุ้ยเจ๊ครับปะปัก
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยใครปะวะเอาดิ
อย่า
นี่ไงช่างก่อโดนกู
อุ้ย
รีบเอาเห็นปะ
เราไปเอาเพชรบ้างดีฟ่าครับ วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย สวัสดีครับโอมาเลยครับ
อย่าทำผู้หญิง
มาเลยครับ มาเลยครับ
อย่าทำผู้หญิงอย่าทำผู้หญิงมาแล้วครับอะไรมาแล้วครับอุ้ย สวยเจ๊ครับ
เห็นจิมิดีกว่าผู้ชายได้ไง สวยครับสวยครับอุ้ยกับสวยแล้ว
ไม่ต้องสนใจตีอย่างเดียว
มึงเหม็นปูนเหรอมึงเหม็นปูนเหรอ
ช่างยนต์กันนะเว้ย
โอ้โห
โอ้โหช่างยนต์ชนะ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ต่อยังต่อยไม่มันเลย
ยนต์ชนะเว้ย
อุ้ย ปักแซ่บนะครับปักแซ่บ
ยำช่างก่อยังไม่มันเลย
อู้ปักแซ่บครับ
ก็3-1ก็ล่วงหมด
เหมือนเก่งอะครับ
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ
พอแล้วนะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายจริงหมดเวลาแล้ว
ไอ้ใหญ่โคตรตึง
โอเคครับไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ จุ๊บ
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.